สวัสดีครับ พบกับช่องบ้านสวนเฟรชชี่นะครับผม วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ผมจะได้มาสะสางเคลียริ่งตรงนี้นะครับ ที่เป็นป่าตรงนี้นะ ที่ขอบตรงนี้นะ แล้วก็จะมีต้นพุทราตรงนี้ด้วยที่มันเป็นหนามนะ เราก็จะตัดแต่งนะ เพื่อให้มันดูดี ดูไม่รกนะฮะ ดูเรียบร้อย แล้วก็เนื้อที่ตรงนี้ที่เราถางไปแล้วเนี่ย เราก็จะปลูกพวกผักสวนครัวอะไรพวกนี้นะ ของที่เราจะปลูกได้นะ เพื่อเอามาแทนหญ้าพวกนี้นะ มันก็จะได้ดูดีขึ้นนะฮะ ดูแล้วไม่รกลูกตานะ เราก็จะถางตรงไปถึงแค่ตรงนั้นพอนะ เนี่ยตรงนี้ส่วนนั้นเราก็จะปลูกมันสำปะหลังไปละนะ เพื่อใช้เนื้อที่ตรงนี้ให้ก่อเกิดประโยชน์นะ แล้วก็ไม่ต้องรกร้างว่างเปล่า เวลางูเขี้ยวขอมา เราจะได้มองเห็นนะ แล้วก็เรามาเอาอะไรต่างๆ ตรงนี้มันก็จะสะดวกสบายนะ แล้วมองเข้ามาเวลาเราขับรถเข้ามาตรงนี้มันก็จะดูสะอาดหูสะอาดตานะฮะ ดูเรียบร้อยนะฮะ ในบ้านสวนเฟรชชี่ตรงนี้ก็ มันจะได้ดูแบบทิวทัศน์มองดูแล้วดูเรียบร้อยนะครับ ตรงนู้นนะ ตรงนู้นด้านหลังเนี่ยก็จะเคลียริ่งป่าหมดแล้วนะ นี่ครับผม ส่วนตรงนี้ผมก็จะให้แม่ไปถ่ายตรงนั้นนะว่ามันรกขนาดไหนอะนะ อันนี้เราก็จะจัดการให้ราบคาบทั้งหมดเลยนะครับผม ก็ ครับผม ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับงานเคลียริ่งพื้นที่ หรือว่าการปรับพื้นที่หรือดายหญ้านะ งานดายหญ้าเพื่อจะเตรียมแปลง เตรียมพื้นที่ในการที่จะปลูกนะครับผม ก็ส่วนจะปลูกอะไรนั้น ก็มาตามกันดูในคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่องบ้านสวนเฟรชชี่ด้วยนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ